เปิดกล้อง EP 2 เพราะว่า EP แรกมันยาวโพด คือจั่งมันแห้งไว้แล้วบ่เฮีย พี่เดคือบ่เอา มันนั่น เป็นจุ่มๆ อยู่ ไปแม่งทาง
การเก็บ
เอาบ่เนี่ย
บ่
ข้านเก็บนี่ ข้านเก็บนี่มาทำไมวะ มันนั่น มันบ่มีใบไม้ มันเลยขาเหี่ยนนะ ดอกงามนี่ก็มันขาเหี่ยนนะ ขาเหี่ยนคือบ่เก็บ หมุนพร้อม เอ้า ใช่อะ ดอกไงปะ ไป ที่เต็มกระตาหรอ
แป๊บเดียว
สองสาวนี่ยังบ่มาอยู่
เอาเต็มมือนะ
เออ ฮะ เปลี่ยนมือนางแบบเลย <laughs> มื้อนี้บ่เหี่ยว ดอกใหญ่นะ
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ เอ้ย มาเป็นทีม
ฟ้าก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ ถุงแม่
อันนี้ใส่ดนตรีใช่ไหม
อ๋อ ไม่ได้ใส่ดนตรี
ไม่ ถ้าไปอัด
ดูในตะกร้าสิ ได้หลายแล้วเด้อ มาดามจิต นี่นี่ เห็นไหม
มันเปื่อย
มันถืกฝนเนาะ
ดีนะน่ะสามี
ถ่ายแล้ว บอก สามสาวเก็บเห็ด
เห็นไหม พี่จิตรแกหยิ่งไหมพี่ มีกันหยิ่งด้วยนะ มีกันหยิ่งไม่เอานะ อ๋อ
ไม่เอาเห็ดค่ะ
หนูไม่หยิ่ง หนูไม่หยิ่ง
ป่ากำลังหนาว ใบไม้กำลังเหลือง ใบไม้กำลังสีเหลืองพุ่นน่ะ ใบมันก็ ซุมนี้มันสิเหลืองลงมาหมดเลยล่ะ มันก็สิคือจั่งต้นไม้แบบว่า ต้นไม้ตายน่ะ เพราะมันสิหล่นลงมาหมดทุกใบเลย แล้วเดือนมีนามันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่ งาม สวย ก็ถ่ายเอามือ
อุ้ยพี่จิตไม่ต้องมาหรอก
ดอกดำเลยนี่ขึ้นไปตรงนี้เยอะแยะ
พี่จิต
เก็บไปเก็บไป
พี่จิตไม่ต้องมาหรอก
<laughs> มันไม่เยอะใช่ไหม
อืม
ไม่เยอะหรอเนี่ย ก็ว่ามันเยอะอยู่นะ
อันนี้ไม่เยอะนะ
ก็ฉันจะได้เก็บคนเดียวก็แล้วไง
เออ
เป็นจุ่มเลยนะ
เอาเก็บไป
ไม่ได้กัดขากันขามันก็สกปรก
จะ เก็บดอกนี้ให้ดอกมาเริ่มเลยนะ เออมันก็เป็นเปียๆวะเอ๊ะ
เพราะมันเปียกเยอะไงน้ำมัน เด็ดขาไปเลย
ดอกบักใหญ่มันดอกไม้เลยค่ะ ดอกสวยอ่ะ เปลี่ยนมือนั่งแบบหนึ่งแล้วด้านน่ะ ดอกดำปืดเลยเนาะ
อือฮึ
มันบ่มีใบไม้วะเลยดำปืด
มันโดนแดด
นี่อยู่ไหนก็มี
ขามันยาว
นี่มันอยู่ในใบไม้นี่ดอกใหญ่เลยเนี่ย
อือฮึ
ต้องจกออกขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ขามันยาวไม่งั้นขามันจะขาด เห็นไหมมันอยู่ข้างในเนี่ยขา
เออเล็กๆก็ไม่ต้องเอามันหรอก
แก่แล้วเนี่ย
เขาไปทำไอ้นั่นก็ทำนะเอ๋ทำปอเปี๊ยะนะเขาไปใส่ปอเปี๊ยะนะ
อือฮึ ใส่แทนเห็ดหูหนูไง
มันพี่ว่ามันจะดีนะมันจะไม่หยาบเนาะ
ใช่ อร่อยกว่ามันจะหอม
เหรอ
หอมกว่า
เรื่องที่ไม่กินคืออะไรขี้เกียจทำความสะอาดมันเยอะมันดอกเล็ก
ถ้ามีคนทำให้ก็กินใช่ไหม
<laughs> ใช่ ขยันเก็บเนาะ มาตรงนี้ แต่ดอกแง้มนะเอ๊ะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ผัวเธอก็จะนั่งตักทั้งวันเลย ต้องจะเก็บจุ่มนี่ให้บ้าง ไปหอดประเทศไทยก็เรื่องมากคือเก่าเลย
ไปถึงนู่นก็มีการเปลี่ยนแปลงอีก
โอ้ เปลี่ยนซุมือ
เขา พูดเพื่อจะให้คนไป
โอ้
พอไปถึงปุ๊บก็มีปัญหาอยู่นู่น
แล้วไอ้ที่ว่า ประเทศเปิดแต่บาร์ไม่เปิดร้านอาหารไม่เปิดโรงเรียนไม่เปิดแล้วประเทศเปิดเพื่อ งง
พูดอยากให้คนไปเฉยๆพอเข้าไปแล้วก็ไปมีปัญหาวุ่นวาย
นี่สำคัญที่สุดแล้วโรงเรียนนี่
ปิดทุกอย่างแต่ประเทศเปิดนี่คืออย่าง งง
อยากจะให้นักท่องเที่ยว
นี่ก็พอแล้ว ได้2 คลิป ไหนเอ๊ะ ขาสั้นสั้น
จะขาสั้นเหมือนคนเก็บเหรอ
เออ สั้นเหมือนคนเก็บ สั้นก็สวยนะคะ ก็ยังมีเรตติ้งอยู่นะคะ ผู้บ่าว
ไม่ได้ว่าไม่สวยเด้
ผู้บ่าวก็ยังขอเบอร์โทรอยู่นะคะ คิดยังไงว่าพี่จะเอา คิดยังไงว่าพี่จะโทรไปหา บ้าหรือเปล่า
มีใครก็บอกว่าเราจะโทร เราก็คุยสนุกสนาน
คุยสนุก เราก็ไปตามเรื่องตามราวนั่นแหละ
ผู้ชายมันก็คุยสนุกเฉยๆ เขาก็มีเมียแล้ว
เออ เอา ถ้าอย่างนี้ก็ไม่สนุกนะเอ
เขามันก็คือเหมือนกับว่าเป็นการ entertain ลูกค้าเฉยๆ อะ คุยเล่นๆ กับเรา ให้มันสนุกสนุก ม้าหยอกไก่
เออ บ้าเหรอ จะให้เบอร์
ม้าหยอกไก่ ไก่ก็หยอก
จะให้เบอร์โทรคนง่ายๆ ไม่ใช่นะ
เพราะว่าผู้หญิงที่เสิร์ฟน่ะเขานึกว่าเรามาบากอง
เหรอ
เขาคิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว
เหรอ
เลยบอกไม่ บอกว่าไม่หรอก พวกฉันอยู่แถวนี้เลย อ้าว พวกเธออยู่แถวนี้เหรอ
ก็เหมือนที่เราไปโนบายไง เขายังว่าเราเป็นนักศึกษามาเรียนเด้
เขานึกว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว
ที่ไหนได้ฉัน 40 แล้วนะ เอาไปมาได้ทั้งนางแบบด้วย เอาทั้งหัวนางแบบด้วย
เอาแต่หัวนั้นต้องเอาหน้าเอาตัวนะ เดี๋ยวไปลง YouTube นี่
ดังเลยนะ
มันจะดังอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะบอกเอาเปลี่ยนนางเอกแล้วเหรอ
ดังแล้วนะ แล้วก็จะแบ่งรายได้มานะใช่ไหม
เออ ใช่
ค่าตัวมี เริ่มจะมีค่าตัวขึ้นมาแล้วนะ สูมีแต่ขี้ดินเต็มอยู่ โอ้ แมงลิ้นหมาตัวใหญ่ โอ้ย เต็มแล้ว จบ